วิสิทธิ์แวะมาเยี่ยมผม ตามที่เขาต้องการขอมาเยี่ยม ก็ เขาก็เริ่มการพูดจาที่อธิบายให้ฟังว่า พี่เชื่อไหมผมไม่เคยได้รับเลยแม้แต่บาทเดียวผมบอกให้ชูวิทย์หยุดพูดอย่าพูด อย่าพูด เพราะผมเนี่ยไม่สนใจเลยว่าคุณจะรับเงินหรือไม่รับเงิน แต่ผมสนใจว่าสิ่งที่คุณพูดนั้น คุณพูดความจริง คือเรื่องข้อบกพร่องของพรรคส้ม ความเลวร้ายของพรรคส้ม และผมเองเนี่ยก็ออกมาสนับสนุนยืนยัน ว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นเป็นความจริงทำไมผมถึงยืนยัน ก็เพราะสิ่งที่คุณพูดเนี่ยผมพูดมานานแล้ว แต่แต่คุณยังไม่ตัดสินใจจะมาฟาดพรรคส้ม ผมอธิบายฟังแล้วว่าพรรคส้มคือพรรคพรรคที่โกหกตอแหล ผมก็เลยบอกชูวิทย์ตอนนี้เนี่ย เกมใหม่มันเริ่มแล้ว แต่เกมใหม่ที่เริ่มเนี่ยมันเริ่มด้วยความไม่สง่างาม เพราะว่าใครก็ตามเนี่ยที่ได้อำนาจจากการ ตั้งรัฐบาลมาซึ่งขณะนี้ก็คือพรรคภูมิใจไทยนั้นสำหรับผมแล้ว ได้มาด้วยความไม่ชอบธรรม ทำไมถึงไม่ชอบธรรมผมไม่สนใจว่าเป็นพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคเพื่อไทยหรือพรรคประชาชน แต่จากการที่กกต.คณะกรรมการการเลือกตั้ง จัดการเลือกตั้งครั้งนี้ มีข้อบกพร่องแล้วมี ความเป็นไปได้สูง ว่าจะมีการคดโกงกัน ซึ่งกกต.พยายามชี้แจงอยู่ทุกวันแต่ชี้แจงไม่ออก พูดไม่ออกจริงๆผมก็บอกชูวิทย์บอกว่าเฮ้ย คุณบอกว่าคุณจบพรรคส้มแล้วคุณไม่ยุ่งการเมืองแล้วไม่ได้ เพราะกกต.เนี่ยคือคนกำหนดกติกา แล้วคุมข้างบน ส่วนคนจัดการเลือกตั้งนั้นคือองค์กรบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งมีผู้ว่าในอำเภอ ซึ่งก็เผอิญเผอิญ อยู่ภายใต้อำนาจของพรรคภูมิใจไทย เพราะพรรคภูมิใจไทยมีการย้ายผู้ว่าสามครั้ง จนกระทั่งครั้งที่สี่ ย้ายครั้งสุดท้ายแต่ลงมาถึงขั้นปลัดจังหวัดและนายอำเภอก็หมายความว่าเป็นผู้ที่รับหน้าที่ไปปฏิบัติงานในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นทุกเขต เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อนุมานจากตรงนี้เนี่ย ด้วยเหตุด้วยผลแล้วพรรคภูมิใจไทย ปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวเอง ก็มีรอยเท้า ที่ประชาชนตั้งข้อสงสัยเหมือนกันทำไมคุณต้องย้ายผู้ว่าตั้งสามครั้ง ติดกันเลยนะ แล้วย้ายมาถึงครั้งที่สี่หนึ่งเดือนก่อนจะมีการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเป็นการย้ายคนปฏิบัติงาน เหมือนกับผู้ว่าเนี่ยคุมนโยบาย ลงมาถึงจุดสุดท้ายก็คือนายอำเภอเป็นผู้คุมในเรื่องของหน่วยเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเรามีกกตอยู่ข้างบน แล้วเรามีกระทรวงมหาดไทยซึ่งคุมหน่วยเลือกตั้งอยู่ข้างล่าง นะฮะ ซึ่งผมบอกชูวิทย์ไปวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สง่างาม ผมไม่สนใจว่าคุณรับงานภูมิใจไทยมาหรือรับใครมาผมไม่สนใจผมสนใจว่าคุณคิดว่า กกตทำแบบนี้เนี่ยแล้วพรรคการเมืองที่ได้ไปเนี่ยถึงจะได้ด้วยความบริสุทธิ์ก็ตามแต่ว่าถ้าสมมุติว่ากกตไม่โปร่งใสเนี่ย เป็นไปได้เมื่อคนก็จะตั้งข้อสงสัย ว่าพรรคภูมิใจไทยนั้น เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่มากก็น้อย ซึ่งอนุมานจากคำพูดที่ผมเคยพูดเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยมันก็พิสูจน์ชัดเจน เนื่องจากว่า ตัวแทนกกตที่มานั่งรอบหลังสุดนั้นผ่านการเลือกจากสว ซึ่งเผอิญเผอิญสวอยู่ภายใต้การควบคุมของพรรคภูมิใจไทย เพราะฉะนั้นแล้วด้วยตรรกะตรงนี้เนี่ยมันก็อดคิดไม่ได้ ว่าคนที่จะต้องการเป็นกกตใน ช่วงหลังสุดที่เลือกเข้ามาอีกหลายคนเนี่ยนะ น่าที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างน้อยก็น่าจะทำความรู้จักไปคารวะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคภูมิใจไทย เพื่ออะไรเพื่อขอเสียงสนับสนุนจากสว ซึ่งมันก็จะสะท้อนถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็สะท้อนให้เห็นถึง อำนาจนอกรัฐธรรมนูญที่ พรรคภูมิใจไทย คุมสวแล้วสามารถจะมีบทบาทอิทธิพลในการแต่งตั้ง กรรมการองค์กรอิสระทุกหน่วยงานได้ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยบอกว่าตรงนี้นะครับ ชีวิตที่เราต้องลุกขึ้นมาสู้ไม่ใช่สู้กับภูมิใจไทย แต่ชี้ให้สังคมเห็นว่ากกตนั้นครั้งนี้ทำพลาด กกตสมควรจะต้องลาออกหรือว่าจะต้องถูกดำเนินคดี และผมเข้าใจว่ากกตนั้น กำลังมีคนที่คิดหาช่องทางฟ้องกกตอยู่เอาเป็นว่า กรรมการกกตทุกคน พวกคุณอยู่อย่างไม่มีความสุขฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเลขากกตซึ่งมีฉายา ว่าแสวงหีบหนี ก็คือหีบเลือกตั้งในหนี นะฮะแต่ไม่ได้ทะลึ่งนะเพอมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแสวงหีบหนี นะฮะ ซึ่งเพอแสวงเนี่ยโดยประวัติแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่ ลูกน้องเก่าคนสนิทของคุณชัยชิดชอบบิดาคุณเนวินชิดชอบเจ้าของพรรคภูมิใจไทย คุณแสวงมีพฤติกรรมหลายอย่างในอดีต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณ อะไรอะ คุณอะไรชิดชอบที่อยู่กระทรวงคมนาคม
ศักดิ์สยาม
ฮะศักดิ์สยามชิดชอบ ที่โดนให้ออกและการดำเนินให้ออกแล้วก็เรื่องไปถึงกกต.ซึ่งจะต้องดำเนินคดีกับคุณศักดิ์สยาม แต่คุณศักดิ์สยามจนวันนี้ก็ยังไม่ได้โดน คุณแสวง หีบนอก ดำเนินคดีเลยแม้แต่นิดเดียว คุณแสวงครับผมไม่ได้ทะลึ่งกับคุณนะและไม่ได้ลามก แต่จริงๆเขาบอกว่าเพราะว่าหีบเลือกตั้งเนี่ยหีบหนีฮะ มันหนีคุณน่ะ เพราะแล้วเขาตั้งว่าคุณชื่อแสวงหีบหนีนี่ผมก็ถือว่าเป็นการตั้งที่สมน้ำสมเนื้อกัน นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณแสวงเนี่ยมีทีท่าจะปกป้องพรรคภูมิใจไทยมาตลอด มาตลอดฮะ พูดอีกในหนึ่งว่าประชาชนไม่เชื่อใจคุณแสวง ว่าคุณแสวงสามารถจะดำรงความยุติธรรมในฐานะเป็นเลขากกต.ได้หรือไม่ ประกอบกับพฤติกรรมต่างๆของพรรคภูมิใจไทย พอเข้ามาเป็นรัฐบาลจากความโง่ บัดซบของพรรคประชาชน ที่มันคิดว่ามันฉลาด หนุนเขาให้เขาขึ้นมาเป็น นายกรัฐมนตรีโดยได้รับข้อตกลงว่าสี่เดือนจะยุบสภาและจะแก้รัฐธรรมนูญก็ปรากฏว่าเขาก็ยุบจริง นะฮะ ส่วนเขาจะแก้คุณหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เขาใช้เวลาสี่เดือนนี้วางคนของเขา เพราะเรื่องของภูมิใจไทยนั้นมันมีเรื่องที่มัน เหมือนกับเป็นหอกจี้ไว้ที่หัวใจ คือเรื่องการเลือกตั้งสวที่ องค์กรคือ สำนักงาน ดี เอส ไอ ได้ดำเนินคดีไปแล้วตรวจสอบข้อมูลหลักฐานทุกอย่าง ก็ปรากฏว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเป็นคนของภูมิใจไทยพรรคจังหวัดบุรีรัมย์อดีตเป็นผู้การจังหวัดบุรีรัมย์สนิทสนมกับเครือข่ายของพรรคภูมิใจไทย พอเข้ามาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมก็ไม่ทำอะไรย้าย เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ซึ่งทำคดีนี้อยู่ ย้ายหัวโจกหัวใจสำคัญให้ออกมาให้ประจำที่กระทรวง เสร็จแล้วก็มีกกต.รุ่นใหม่ ได้รับเลือกเข้ามา พอเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยคดีที่ต้องส่งให้กกต.ชี้ว่าจะดำเนินคดีต่อหรือไม่ ปรากฏว่าแพ้คะแนนเสียงสี่ต่อสาม น่าคิดท่านผู้ชมสี่ต่อสาม เพราะว่าถ้าไม่มีมูลเนี่ยมันต้องเจ็ดศูนย์ ถูกไหมฮะ การที่สี่ต่อสามเนี่ยต้องมีอยู่สามเสียงที่มีความ ฮิริโอตปะ <coughs> ความละอายในบาปไม่กล้า คงจะคิดในใจว่าดูหลักฐานแล้วผิดจริงแต่อีกสี่เนี่ยผมสนใจมากว่าทำไมถึงบอกว่าไม่มีมูล ท่านเพื่อนท่านผู้ชมเริ่มเข้าใจหรือยัง ถ้าเป็นเจ็ดต่อศูนย์ในอีกเรื่องนะ แต่สี่ต่อสามนี่แพ้ชนะกันแค่เสียงเดียวนะ แพ้ชนะกันแค่เสียงเดียว เพราะว่าถ้ามีมูลปั๊บเนี่ยคดีนี้ต้องเดินหน้าต่อละต้องส่งฟ้องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพรรคภูมิใจไทยจะดิ้นยังไง ก็หลีกเลี่ยงคำครหานินทาไม่ได้ เพราะว่าร่องรอยทิศทางรอยเท้าของพรรคภูมิใจไทยมันเปื้อนเต็มเปื้อนไปหมดทั้งกกตทั้งสวทั้งหมด และถ้าเราอนุมานว่าสมมุติสมมุติ สมมุตินะฮะอาจจะไม่จริง ถ้าพรรคภูมิใจไทยคุมสวได้ ก็อนุมานได้ว่า ตัว คณะกรรมการกกตชุดใหม่ที่เพิ่งได้รับเลือกเข้าไป ก็ต้องได้รับไฟเขียวจากสวสายพรรคภูมิใจไทยใช่ไหม เพราะถ้าไม่ได้รับไฟเขียวจะเป็นสวได้ยังไง เพราะในเมื่อพรรคภูมิใจไทยคุมเสียงส่วนใหญ่ของสว ท่านผู้ชมครับนี่คือความอัปลักษณ์ ของการเมืองไทย ผมไม่ได้สนใจแล้วครับว่าอนุรักษ์นิยมทุกคนมาเทเสียงให้ภูมิใจไทย <coughs> ไม่เอาแดงไม่เอาส้ม เอาน้ำเงินอย่างเดียว เพราะภูมิใจไทย รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ท่านผู้ชมแต่ถ้าสมมุติ เป็นอย่างนั้นจริง ทำไมพรรคภูมิใจไทยต้องเอาพรรคเพื่อไทยเข้ามาร่วมรัฐบาลล่ะ เข้าใจป่ะ และไอ้พวกคุณทั้งหลายเนี่ย ที่โง่บัดซบแล้วบอกว่าต้องเลือกภูมิใจไทยเพราะเราไม่เอาแดงไม่เอาส้ม
ไม่เลือกเราเขามาแน่
ไม่เลือกเราเขามาแน่แล้วเป็นยังไงล่ะ พวกคุณมึงทั้งหลายไม่อับอายขายหน้ามั่งเลย นี่ท่านผู้ชมเข้าใจไว้การเมืองโทษนะฮะส้นเท้าของประเทศไทยแม่งวนอยู่แค่นี้ไม่มีหาอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ก็ผมกับปานเทพพูดตลอดเวลาอุดมการณ์หลักการดีเบตทุกอย่างแม่งจบลงด้วย คณิตศาสตร์เบื้องต้น พอคณิตศาสตร์เบื้องต้นมา ลืมหมด ที่ผมสะใจ คือไอ้พวกที่เป็นบนสายติ่งลุงตู่เอ่ยคนโน้นคนนี้เอ่ย ที่เทเสียงจากลุงตู่มาให้กับพรรคน้ำเงินด้วยหลักการไม่เอาเราเขามาแน่ไม่เลือกเราเขามาแน่ ก็คือพูดง่ายว่าไม่เอาแดงไม่เอาส้มเอาภูมิใจไทยแล้ววันนี้ คุณได้ภูมิใจไทยมาแล้วแต่ภูมิใจไทยแม่งรีบ เซ็นสัญญากับพรรคเพื่อไทยแดงเพื่อมาเป็นร่วมรัฐบาลเฮ้ย ที่คุณโกหกตอแหลประชาชนเนี่ยไอ้ผมเนี่ยคุณไม่ได้โกหกตอแหลแล้วผมไม่เอาพวกคุณอยู่แล้ว แต่พวกคุณที่ โวยวายออกมา ไม่เลือกเขาเราไม่เลือกเราเขามาแน่เนี่ยคุณอายมั้ยหรือเปล่าวันนี้ เฮ้ยคุณอายมั้ยหรือเปล่า ผมนี่อายแทนคุณชิบหายเลยไอ้พวกที่ไม่เอาแดงไม่เอาส้มเอาแต่น้ำเงิน แล้วน้ำเงินแม่งจับมือแดงหน้าตาเฉย ท่านผู้ชมเห็นยังฮะ ท่านผู้ชมเข้าใจผมหรือยังว่าทำไมผมถึงโหวตโนไง แต่ผมก็ยังมีติ่งไว้หน่อยนะว่าถ้ากลัวเสียของก็เลือกหมอวรงค์ก็ยังดีที่ได้หมอวรงค์เข้ามาคนหนึ่ง แล้วหมอวรงค์เนี่ยจะเป็นตัวปวดในสภาคอยดูดิ เพราะท่านไม่รับเงินใครท่านไม่ซื้อใครท่านเอาความถูกต้องเป็นตัวตั้ง จับตาดูหมอวรงค์ให้ดี นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย <coughs> พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีอย่างที่ผมพูดไปแล้ววันศุกร์ที่แล้ว ผมคิดว่าหลักการของการที่ทำให้เราฟันธงได้ว่ากกต.ไม่โปร่งใส มีโอกาสที่จะทุจริต นะฮะหลักการง่ายๆ ผมพูดไปอย่างง่ายๆท่านผู้ชม คนเลือกตั้งล้านคน ทุกคนต้องได้บัตรสองใบ เมื่อเลือกจบ เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องเหลือบัตรสองล้านใบ สองล้านใบนี้ก็มีบัตรดีและบัตรเสีย แต่เมื่อรวมแล้วก็ต้องสองล้านใบ ถูกไหมฮะบัตรเสียจะเสียด้วยเหตุใดก็ตามมีการเขียนให้ของลับในบัตรหรือว่ากาผิดต้องถือว่าบัตรเสีย แต่จะอย่างไรก็ตามบัตรดีและบัตรเสียเมื่อรวมแล้วต้องได้หนึ่งล้านใบหนึ่งหนึ่งสองล้านใบ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการเลือกตั้ง มีบัตรเขย่งก็คือว่า ตัวเลขบัตรกับตัวเลขคนลงไปเลือกตั้งไม่ตรงกัน ปริมาณไม่ตรงกัน แต่ท่านผู้ชมครับ ไม่ตรงกัน เก้าใบ จากสามสิบสี่ล้านคนที่ลงคะแนนเสียง เอาเก้าใบมาเป็นเปอร์เซ็นต์นี้ผมว่าแม่ง ศูนย์จุดศูนย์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 สาม พอรับได้ แต่มางวดนี้ บัตรเขย่ง หกหมื่นใบ หลักการมีหมดศรีสะเกษหมื่นกว่าใบที่โน่นที่นี่มีหมด ถามว่ามันเป็นไปได้ยังไง ถ้าไม่มีการโกงกัน นี่คือหลักการผมง่ายๆส่วนกกตจะไปบิดเบือนคำพูด คุณแสวงจะไปบิดเบือน ประธานกกตท่านบอกว่าคนอย่างผมไม่เอาชีวิตผมชื่อเสียงผมมาเสี่ยง ท่านเสี่ยงไปเรียบร้อยแล้ว ก่อนท่านจะพูดนี้ท่านดูทีมงานท่านซะก่อน แล้วก็คนอยู่ในกกตมีส่วนหนึ่งไม่น้อยเลยอดีตผู้พิพากษาทั้งนั้น ท่านไม่เก็ตเหรอเนี่ย ผมเนี่ยอับอายขายหน้าแทนพวกท่านมากนะ ถ้าท่านตั้งใจดูตรรกะ ท่านเป็นผู้พิพากษาท่านต้องรู้เนี่ยว่า ประจักษ์พยานประจักษ์สิ่งแวดล้อมประจักษ์หลักฐานทุกอย่างต้องเอามารวมกันหมด ประจักษ์พยานอาจจะไม่มีหรือประจักษ์หลักฐานยังไม่มีแต่สิ่งแวดล้อมมันทำให้เชื่อได้ว่าต้องมีการโกงใช่ไหมท่าน แต่ท่านก็บอกว่า ตัวประธานท่านก็บอกคนอย่างผมมีชื่อเสียงอะไรไม่เอาชื่อเสียงผมมาเสี่ยงหรอกท่านเสี่ยงไปแล้ว แล้วท่านก็เรือหายตายโหงไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ เราก็พูดเรื่องปมบาร์โค้ด คิว อาร์ โค้ดกันนิดหนึ่ง นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมเอางี้ดีกว่าผมเอาความเห็น ของอาจารย์ปานเทพมาพูดในเรื่องบาร์โค้ด คิว อาร์ โค้ด อาจารย์ปานเทพเนี่ยเมื่อกี้ทานข้าวเช้ากัน <coughs> ข้าวเช้าคือข้าวผัดแหนม ยกเว้นของผมเนี่ยเป็นข้าวผัดหมูยอ อืมผมจะแนะนำนะอาหารเมนูนี้ ท่านผู้ชมเคยทานข้าวผัดแหนมมาแล้วใช่ไหม ถ้าท่านผู้ชมมีหมูยอที่เขาใส่หนังหมูเข้าไปด้วย ไม่ใช่หมูยอที่ไม่มีหนังหมูนะที่มันเป็นชิ้นๆแล้วพอทอดออกมาแล้วเนี่ยมันกัดแล้วมันแน่น คือหนังหมูมันจะทำให้มันร่วน นี่นอกเรื่องท่านผู้ชมวันนี้มีหลายรูปแบบ เอาหมูยอที่มีผสมผสมหนังหมู เอามาทอด พอทอดแล้วในความที่มันมีหนังหมูอยู่ในเนื้อหมูยอ หมูยอจะแตก ก็บี้หมูยอไป บี้หมูยอเสร็จนะฮะเหยาะน้ำมันหอยไปนิดนึงสักครึ่งช้อนช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสักหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลนิดหน่อย นะฮะ ก็ผัดเลย ผัดทันทีเลย ผัดให้มันสุก ให้มันหอม เสร็จแล้วก่อนจะผัดกับข้าว ตอกไข่ลงไปหนึ่งหรือสองใบ แล้วก็ตีไข่ให้แตกคลุกแล้วเอาข้าวใส่ไปทันทีเลยแล้วก็ผัดเลย แต่ต้องใส่พริกขี้หนูไปแล้วนะ ผัดเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะได้เป็นข้าวผัดหมูยอหนังหมูที่โคตรอร่อยและอร่อยที่สุด มาผมให้สูตรฟรีนะเอาละ เรากลับมาเรื่อง เร็วๆกันต่อไปดีกว่า
คนบอกว่าอารมณ์ไม่ทันเลย
ท่านผู้ชมผมบอกได้ไงว่าวันนี้วันนี้วันนี้มีหลายอย่าง
นี่ตรุษจีนเนี่ย
นะฮะ ทีนี้อาจารย์ปานเทพหลังจากทานข้าวเช้าอาจารย์แกไม่ได้สนใจเรื่องเมนูผมเพราะแกเป็นคนทานมังสวิรัติ เป็นคนพิเศษพิสดารคนอะไรก็ไม่รู้ทานแต่ผัก อาจารย์ปานเทพบอกว่าเรื่อง คิว อาร์ Code กับ Bar Code เรื่องนี้เสี่ยงที่จะทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ เนื่องจากในทางกฎหมายเนี่ยคือการเลือกตั้งเนี่ยมันลับ โดยหลักการการเลือกตั้งมันลับไง ขนาดคนหันตูดหาแดดยังไม่ได้เลย จำได้ไหมท่านผู้ชม หันตูดหาแดดไม่ได้เลย มันต้องแปลคุณต้องไม่ใครรู้เลยไม่ใช่ว่าสืบค้นได้ว่าคุณลงคะแนนไว้ยังไง คิว อาร์ Code คือการสืบค้นได้ว่าคนคุณลงคะแนนไปได้ยังไง ใครให้สิทธิ์คุณทำอย่างนั้น มันไม่ใช่ลับอีกต่อไปแล้วนี่ ใช่ไหม เมื่อสืบค้นได้ คำถามก็มีต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ ว่าแล้วถ้าใครมีอำนาจเหนือพวกคุณน่ะซึ่งมันมีอยู่แล้ว คุณต้องรายงานพวกนี้ใครหรือเปล่าล่ะอ่ะเห็นไหม อาจารย์ประเทพยกตัวอย่างเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย การเปิดช่องให้ทำได้มันจบแค่เล่ม ว่าเล่มที่เท่าไหร่ นะฮะ ให้รู้ว่าบัตรใบไหนอันนั้นจบแค่เล่มแค่ล็อกของเล่ม จบที่เล่ม แต่ครั้งนี้นี่ คิว อาร์ Code กลับลงลึกจากลายเล่มไปถึงลายใบเลยนะ ไม่ใช่เล่มแล้วนะ ลงไปไปถึงว่าเฮ้ย หน่วยเลือกตั้งนี้มีใครเข้ามาเลือกตั้งแล้วเลือกพรรคอะไรบ้าง เพื่อที่จะรีบรายงาน ให้เจ้าของพรรครู้ว่าเฮ้ยตรงนี้นะ คนลงพรรคนี้มากคนลงพรรคของคุณน้อยมากคุณต้องรีบแก้ก็หมายถึงการหว่านเงินเพิ่มเติมทันทีเลย ใช่ไหมฮะ คิว อาร์ Code เนี่ยลึกลายเล่มไปถึงลายใบว่าคนคนนั้นคือใคร เมื่อเช็คกับบัตรเลือกตั้งก็จะรู้ว่า เขากาอย่างไง เป็นสองสองแนวทาง แนวทางหนึ่งให้รู้ว่าตอนนี้เนี่ย พรรคตัวนี้ กำลังคะแนนตกหรืออีกแนวทางหนึ่งก็คือว่ากูจ่ายเงินไปแล้วมึงลงตามที่กูจ่ายหรือเปล่า คือการเช็คบิล สมัยก่อนผมจะเล่าให้ฟัง กำนันป้อทำไมยังมีชีวิตอยู่ เขาเราประชุมหัวคะแนนหมดเลย ที่บางแสน กำนันป้อซึ่งผมรู้จักสนิทสนมดีมาก แกมีวิธีบริหารหัวคะแนนได้ ไอ้เกียง กำนันป้อบอกกำนันอีกตำบลหนึ่งอำเภอหนึ่ง มึงหาไม่เท่าไหร่ เอาแน่ๆนะ พี่กำนัน ของผมพันเสียงแน่นอนเอาไปเสียงละห้าร้อย ห้าแสนเงินสดเลยนะให้ แต่เป็นที่รู้กันว่า เมื่อเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอ้พื้นที่กำนันเกียงเนี่ยมันต้องมี ห้าร้อยเสียง หรือพันเสียงที่ตกลงกันไว้ ถ้ามีไม่ถึง มึงได้ลูกปืนไป นั่นคือวิธีคุม นะฮะ แต่วิธีนี้ก็คือวิธีที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ มีพรรคบางพรรคชอบเหลือเกินหลักวิทยาศาสตร์ สถิติ ชอบเหลือเกิน นะฮะ ผมอยากถามคุณภราดรเหมือนกันนะ ลูกคุณสมศักดิ์ปริศนันท์นาถกุล ว่า คิว อาร์ Code นี่คุณเป็นคนคิดว่าเนี่ย เพราะว่าไอ้หลักสถิติของคุณที่คุณมาใช้กับสวไม่ใช่เหรอ ฮะ มีคนยกตัวอย่างว่าสมมุติว่ากกตมีต้นขั้วนะ สิ่งที่คนหนึ่งเนี่ยเป็นหัวคะแนนเอาคนมาร้อยคนเรียงเข้าแถวเลยนะ ตัวเองต่อที่ร้อยข้างหลังต่อที่ร้อยถึงสองร้อยต่อหนึ่งหน่วยนะ แล้วตัวเองเข้าไปก็จะรู้ว่า คิว อาร์ Code ตัวเองเป็นยังไงพอสแกนปั๊บไม่ต้องพึ่งต้นขั้วเลย รู้ทั้งหมดว่ามีใครกาอย่างไรบ้าง ท่านผู้ชมครับนี่คือตัวระบบซึ่งมันมีช่องโหว่ มันมีปัญหา กกตยังไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับ เมืองไทยเนี่ยมันมีคนที่ พวกนักวิทยาศาสตร์สนใจมาก ที่จะเอา หนังหน้าหน้าเนี่ย คนพวกนี้เอามา ทำถนน มีเยอะมากหน้าด้าน เพราะคนไทยนี่ความหน้าด้านมันเยอะมาก และที่สำคัญ ไอ้ที่หน้าด้านที่สุดคือคนที่มีอำนาจ แม่งตลกมาก เอาละกลับมาถ้าคนคนนั้นเนี่ยเข้าแถว ถ่ายวิดีโอไว้ตั้งแต่ต้นจนจบคะแนน นับคะแนนเนี่ยทำได้เลย เพราะการที่คุณเรียงมันเรียงตามคิวไปเรื่อยๆดังนั้นคุณจะรู้ตำแหน่งคุณคนเดียวเนี่ย คุณรู้ทั้งแถบเลยในการนับใครเบอร์อะไรเพราะฉะนั้นบัตรที่จะนับได้ มันมี running number ต่อท้ายข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยมันจะรู้ทั้งหมดโดยปริยาย เมื่อมันสแกนปั๊บจะรู้ว่าหัวคะแนนจัดตั้ง ได้หรือเปล่าไม่ต้องพึ่งต้นขั้วเลย ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยมันมีประเด็นอยู่จริง มันเป็นช่องโหว่นะ กกตยังคงตะแบงอยู่ ตอนนี้กรรมการกกตตอนนี้สีข้างทุกคนแม่งถลอกหมดแล้ว ต้องไปหาหมอด่วนนะครับท่านประธานกกต จริงๆนะคือระบบ คิว อาร์ Code มันจะไม่ผิด ถ้ามันจบแค่เล่ม ว่าเล่มไหนเขาจะได้ล็อกว่ามีบัตรเกินหรือเปล่า มีคนทุจริตในกล่องนี้ไหม ถ้าสมมุติเป็นรายใบเลยเนี่ยเป็นครั้งแรกไม่เคยมีรู้ว่าใบไหนมีจำนวนอะไรใบต้นขั้วอะไร อันนี้เขาไม่เคยทำ หรือกล่าวสรุปง่ายๆก็คือว่า ช่องโหว่มันเยอะมากมาย แม้กระทั่งบัตรเขย่งเกิดขึ้นมาได้ยังไงยังไม่มีใครมีคำตอบ ที่พอฟังได้แล้วขอให้ผมยอมรับได้ มึงเขย่งได้ยังไง เยอะขนาดนั้น แล้วก็รายงานข่าวมีชัดเจนศรีสะเกษเขย่งไปหมื่นกว่าใบ เขตนั้นเขตนี้เขย่งหมด มากน้อย ผมต้องบอกว่าไอ้กกตชุดนี้เป็นกกตที่ มีโอกาสทุจริตมากที่สุดเพื่อพรรคการเมืองบางพรรค เห็นได้ชัดและนี่คือประเด็นที่ผมพูดคุณชูวิทย์ ให้ถ้าเรามีองค์กรอิสระที่แม่งต้องควบคุมการเลือกตั้งให้สุจริต <coughs> แล้วถ้าแม่ไม่สุจริตล่ะ เข้าใจยังท่านผู้ชม ถ้าแม่ไม่สุจริตแม่งยิ่งกว่าเรือหายตายโหงอีกนะ ถ้าไม่สุจริตแล้วเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยมันก็ได้คนโกงเข้าไป จะโกงมากโกงน้อยมันไม่ควรโกงโกงน้อยก็โกงไม่ได้มันต้องไม่โกง นี่คือประเด็นของผมผมก็บอกชูวิทย์ไป ชูวิทย์เขาก็ซาโตริ ซาโตริของญี่ปุ่นก็คือว่าบรรลุธรรม เอาที่พี่คนนี้เอาเดี๋ยวผมเอาด้วย เรื่องของคุณนะผมไม่ได้บังคับคุณ แต่วันนี้ถ้าคุณบอกคุณไม่ได้ช่วยพรรคภูมิใจไทยแล้วนะ ไม่เกี่ยวข้องนะเอาแล้วคุณต้องแสดงจุดยืนคนแล้วนะ ผมได้แสดงจุดยืนผมมานานแล้ว ทุกเรื่อง คุณต้องแสดงครั้งนี้แล้วว่าคุณต้องออกมาก่อนคุณไปที่เมืองจีน วันที่ยี่สิบนี้เพื่อไปดูแลรักษามะเร็งของคุณ คุณต้องออกมาสักหนึ่งบทความ แสดงจุดยืนคุณในเรื่องกกต ให้สังคมไทยเขาเห็นเพราะสังคมไทยเขาชอบคุณ เขาเชื่อคุณ แต่ถ้าคุณเงียบไปเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีคำถามออกมาเยอะ สมัยก่อนมีคำถามมาบอกคุณรับเงินภูมิใจไทยหรือเปล่าผมออกมาปกป้องคุณว่าผมเชื่อคุณไม่ได้รับ แต่ถ้าครั้งนี้มีคำถามออกมาว่าคุณไม่พูดเรื่องกกตเลยเนี่ยผมปกป้องคุณไม่ได้แล้วนะ ท่านผู้ชมครับ ผมจะพูดในเรื่องคุณแก้วตาทิสนาแต่ว่า เวลาจะหมดแล้ว ท่านผู้ชมอาจจะบอกพูดต่อพูดต่อแม่ผมขี้เกียจพูดวันนี้วันนี้วันไหว้ เอาเบาๆแล้วกันนะ อยากจะฟัง เอามาฟังวันศุกร์ สะใจมาก แต่ท่านผู้ชมที่ติดตามผมมาคือ เอฟ ซี ตัวจริงอ่ะผมบอก เคล็ดก็ได้เผื่อคุณจะอ้างมาว่าคุณ เอฟ ซี ตัวจริง ผมเคยพูดเรื่อง ไอ โอ ของพรรคส้มมานานแล้วไม่ใช่เหรอ ผมเคยบอกชูวิทย์วันนั้นมาเมื่อวานนี้ผมบอกให้ชูวิทย์ คุณรู้ใช่ไหมว่าพรรคส้มไม่เอา ไอ โอ มาถล่มคุณ สไตล์ ไอ โอ จะเหมือนกัน สไตล์เหมือนกันของชูวิทย์โดนด่าแบบนี้ของผมก็โดนแบบนี้ ขอบคุณมากลุงสนธิลุงชูวิทย์ ที่ให้ข้อมูลมาแต่ผมก็ยังส้มอยู่เหมือนเดิม ครอบครัวผมทั้งครอบครัวส้มหมด มันเป็น pattern เป็นบล็อกอย่างนี้ลงมาจนถ้าเรารู้ว่าไอ้เหี้ย ไอ โอ คำถามคือพวกมึงเนี่ย ไม่ได้ต่างไว้พวกที่โกงการเลือกตั้ง พวกมึงเล่นกันตรงๆได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะมันทำอย่างนี้มาตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่แล้วมันไม่ใช่เพิ่งทำแล้วพรรคอนาคตใหม่ที่ทำมาตอนนั้นเนี่ยมันใช้ใครท่านผู้ชมทายที่ใช้ใครผมพูดมาแล้วมันใช้พวกเว็บพนัน เว็บพนันกับพรรคอนาคตใหม่แล้วพรรคส้มพวกเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ พอนะวันนี้